โอ้โห ไพ่พูดมาเลยว่า เขาลำบากมาก เอ่อ ตีบริบทว่าณสถานการณ์ของเขาในเวลานี้ ตัวเขารู้สึกว่าดิ่งมาก คือ คือ คือไม่ดี ตัวเขารู้สึกไม่ดี ไม่ดีทั้ง ทั้งบริบท สภาพความเป็นอยู่ สภาพจิตใจ คือไม่ดีเลย ไม่ดีเหมือนตอนที่อยู่กับเรา คิดเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราตีโจทย์ว่า ณ เวลานี้เขาทิ้งเราไปแล้ว เขาเทเราไปแล้ว เขาคิดถึงเราไหม ไพ่บอกว่าตอนนี้ดูสิ จมน้ำดิ่งเลย เขาไม่มีความสุข เหมือนช่วงที่อยู่กับเรา ณ เวลานี้ดูโดยรวมเขาต้องการการเปลี่ยนแปลง เขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงบริบทบริบทหรือต้องการโหยหา เราหรือ หรือต้องการความโปร่งใส ต้องการความสดชื่น ต้องการการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ จะดีขึ้น จะอย่างโน้น จะอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะดีกว่านี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จะดีอย่างนั้น อะไร ตอนนี้เขา เขาเป็นแบบนั้นอยู่นะครับผม เขาต้องการที่จะหนีจากณเวลานี้ ไปสู่บริบทที่ มีความสุข มีความสบายใจกว่าตอนนี้ ตอนนี้คือประเดิมว่า ประเดิม ไม่ใช่ประเดิม ตอนนี้ประหนึ่งว่า มันหายใจไม่ออก มันพูดไม่ได้ ความรู้สึกความคิด มันเหมือนพวกบรรดา เอ่อ มีกรอบที่แข็งมาก และตัวเขาก็เป็นคนที่ต้องการหนี แล้วก็หลุดออกจากกรอบ แต่หลุดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ มันเลยอึดอัด ตอนนี้ในความคิดในความรู้สึกเขา เขาคิดถึงเรา เขา โอ้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจ้ะ โอ้ย อืม ประมาณเนี้ย คือหงุดหงิดไหม ไม่หงุดหงิดจ้ะ อึดอัดมาก ทุกข์มาก แล้วหาที่ระบาย หาคนที่จะ บรรเทาหรือรับฟังความรู้สึกของเขาตอนนี้ไม่ได้เลย มัน ตัวอาการอ่ะ มันก็เลยตีอวน ตัวอาการมันก็เลยตีอวนอยู่ในอก มันไม่สบายใจ ไม่สบายตัว ท้องอืดท้องเฟ้อ คล้ายๆจะเป็นแบบ อ่า ร้อนในบ้าง ลิ้นชาบ้าง ที่มันไม่สบายตัวจริงๆอ่ะ ต้องการที่ คิดถึงเราอ่ะ ต้องการที่จะมีความสุข ต้องการที่จะหลุดออกไปจากตรงนี้ ตรงนี้ อ่า พี่สนไม่รู้ว่า ตรงนี้คือตรงไหน ตรงนี้คือณเวลานี้คือสมมตินะครับ เขาทิ้งเราไปแล้วอ่ะ ถ้าไปเขา เขาไปอีกคนนึง ถ้าเขามา ถ้าเขายังเป็นคู่ณคนที่เขาไปอยู่ด้วยอ่ะ ตอนนี้ คู่เขาไม่มีความสุข เอ่อคนของเรา คนที่เคยเป็นของเรา คนที่เอ่อเราเคยรู้จักคนนั้นมันไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่ไม่ไหวแล้ว อยากจะอยากจะหนี อยากจะเทเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อมาอยู่กับเราหรืออยากจะกลับมาอยู่จุดเดิมกับเรา คือณเวลานี้เขาแย่แล้วอะแย่มากเลยอะ ดูสิทั้งอยากจะขนของออกไป ทั้งอยากจะมีม้าเร็วมาฉุดเข้าไปอะไรประมาณนี้เป้าหมายของเขาก็คือไม่ไหวอะไม่ไหวแล้ว ไม่อยากไม่ไหวคือไม่อยากก็ไม่อยากด้วยไม่อยู่ก็ไม่อยู่ด้วยไม่ไหวก็ไม่ไหวสภาพจิตใจไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มีอะไรเขาคว้าหมด ใครพูดอะไรให้ฟัง ใครเตือนอะไรให้ฟังที่เป็นเชิงของ เอ่อ แรงบันดาลใจชี้นำชี้แนะหรืออะไรประมาณนี้เขาฟังหมดคือหาหนทางหาวิธีที่จะหลุดหรือจะหนีออกไปจาก พื้นที่ตรงนี้เร็วๆอยากไปมากไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่เขาอยู่กับคนใหม่อ่ะหรืออยู่กับใครก็แล้วแต่คนใหม่คนใหม่กว่าคนใหม่ล่าสุดหรือยังไงก็แล้วแต่ไม่ไหวแล้วคือไม่ไหวแล้วอยากอยากจะออกอยากจะไปอยากจะ มันจะพูดยังไงอ่ะใจไม่อยู่อ่ะแต่ฝืนสุดๆเลยใจไม่อยู่แล้วแต่ทรมานสุดๆเลยยังไปไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างอะไรประมาณอย่างนี้ณเวลานี้ ไม่ไหว คือไม่ไหวคือไม่ไหว คล้ายๆธาตุไฟจะแตกแล้วเนาะ อยากจะไปมากอยากเหวี่ยง อารมณ์ก็เหวี่ยงใครพูดอะไรก็คือ เหวี่ยงจริง ไม่รู้จะ คือเขาเปลี่ยนบุคลิกไปแล้ว เอ่อตอนที่เรารู้จักกันช่วงที่เรารู้จักกันอาจจะเป็นบุคลิกที่ยิ้มก็ยิ้มจริงหัวเราะก็หัวเราะจริงออกมาจากใจออกมาทางตาแต่ณเวลานี้คือเขาตัวเขาเองอะ ระแวงอึดอัดยิ้มไม่สุดหัวเราะไม่สุดมีความสุขไม่สุดอะไรประมาณอย่างนี้ตอนนี้เขาตีอวนตีรวนไปหมดเลย เอ่อคนรักของเขาณตอนนี้เนาะ ก็ เอาเป็นว่า ไม่มีความสุขทั้งคู่เลย คือเอาไปก็รักษาไม่ได้เอาคนของเราไปหรือเอ่อ เอาคนของเราไปก็รักษากันไม่ได้อยู่กันไม่รอดเอานี้พูดตามตรงก็ตบโต๊ะสมอกสมใจดีอกดีใจกันแล้วนะสำหรับตัวฝั่งเรา แต่ในความเป็นจริงคือเขาจะเป็นอะไรกันก็สุดแท้แต่เวรแต่กรรมของเขาแต่ไพ่บอกว่าณเวลานี้พี่สนอ่านไพ่แปลกๆนะ ไม่ไหวแล้วอยากไปทั้งคู่ ไม่อยากอยู่แล้วไม่ไม่ไม่แล้วคือคือไม่ก็คือไม่คืออ่าประเภทว่า ยืนอยู่เฉยๆแล้วหมดแรงทรุดลงอยู่กับที่แต่มันต้องฝืนจะอยู่ต่อแต่ตอนนี้คือยังยังไม่ถึงเวลาที่มันมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเลิกลากันจริงๆแต่ตอนนี้สภาพแย่ๆ ต่างคนต่างอันนี้แล้วล่ะณเวลานี้นะ เราไม่ได้เป็นการสมน้ำหน้าหรือ สม น้ำหน้าหรือซ้ำย้ำเติมใครนะเพราะว่าเรื่องเป็นเรื่องของบุคคลสองบุคคล ที่ที่ต่างคนต่างมาแล้วมาอยู่มาพบเจอกันแล้วมาอยู่ด้วยกันตอนนี้เขาเหมือนแบบ ดีซ่านดีแตก ธาตุไฟแตกไปเลยกระจัดกระจายเป็นผุยผงเลยคือเจอหน้ากันบางทีอาจจะแบบทะเลาะกันเลยก็ได้ อืมเจอหน้ากันทะเลาะกันไม่คุยกันคือมีแรงปะทะอะพร้อมที่จะเป็นระเบิดนึกนึกนึกถึงพลุออกไหมครับ พลุอะมันแตกยังไงก็อย่างนั้นเลยณเวลานี้คือสถานการณ์สองคนเขาอยู่ร่วมกันเจอหน้ากันหรือแค่พูดไม่เข้าหูหรือพูดไม่ถูกใจเงี้ย ปุ๊บ เหมือนพลุแตกเลยอารมณ์ใส่กันกระจาย อืม ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาต้องทนอยู่ด้วยกันมันมีพันธะอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละมันมีพันธะหน่วงกันอยู่ถึงถึงถึงที่ถึงตอนนี้ห่างกันไม่ได้แยกจากกันก็ไม่ได้มันก็เลยอึนๆกันอยู่นะฮะแต่ตอนนี้คือต่างคนต่างมีเป้าหมายใหม่ละ คนที่เคยสนิทกับเราเขาก็คิดถึงเราอยู่นะยังคิดถึงยังกลับมายังไม่ใช่ยังกลับมาจ้ะ ยังอยากจะกลับ มาสู่จุด เริ่มต้นใหม่ของเขาอยู่ คืออยากจะกลับมาหาเราแหละแต่ทีนี้ทั้งนั้นเราจะไม่พูดถึงว่าเราอยากอะไรแบบไหนยังไงกับเขานะเราแค่ถามความรู้ถามไพ่ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเสียดายหรือคิดถึงเราไหม อุ้ยอยากกลับมาจริงๆนะ อยากกลับมาจริงๆนะนะ เห็นไหมฮะ ทุกวันนี้อ้อนวอนเทวดาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถดลบันดาลให้เขากลับมามาหาเราได้เขาอ้อนวอนหมดเลย เขาไปไหนมาไหนคือเขาก็อ้อนวอนอ้อนวอนทุกที่อะเทวดาสมมตินะครับอันนี้เปรียบเปรยเนาะ เทวดามีหมื่นหมื่นองค์ล้านองค์เขาก็ขอพรจากเขาจากบรรดาเทวดาให้เรากลับมาหาเราให้เขากลับมาหาเรา เขาก็อ้อนวอนขอพรตลอดว่าอยากจะกลับมาอยู่มาเจอมา มา มาอยู่กับเขาเรียกว่ามาเริ่มต้นกับเราใหม่ จริงๆนะ เห็นไหมเขาอยากกลับมา อยากกลับมาเริ่มต้นกับเราใหม่อีกครั้ง ร้องไห้ทุกคืนภาวนาทุกวันอยากอยากกลับมา อยากกลับมา อยาก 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 อย่าพูดยังไงล่ะ อย่าพูดยังไง คือพี่สนเข้าใจอารมณ์คน คนต้องการหลุดจากนรก <laughs> หลุดจากบ่วง บ่วงอึดอัด หลุดจากบ่วงกรรม แล้วอยากจะหลุดพ้นอ่ะ มันต้องการอารมณ์นั้นอ่ะ แล้วพี่สนก็คือ พี่สนไม่เคยมีความรัก แต่พี่สนเข้าใจว่าคนอยู่ในความทุกข์ ต้องการปลดปล่อย ต้องการใครสักคนมาดึงเราไป แต่ตอนนี้ตัวเขายังออกมาไม่ได้ แต่ก็ภาวนาอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พาเขากลับมาหาเราที ให้พาเขากลับมาเริ่มต้นกับเราหรือ มา มาฝั่งเราให้ได้สักทีเถอะ คือขอก็แล้ว อ้อนวอนก็แล้ว บังคับก็แล้ว ขู่เข็นหรือน้อย แสดงความจำนงน้อยอกน้อยใจต่อโชคโชคชะตาชีวิตต่อหน้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็แล้วอะไรประมาณนี้เขาพยายามทำอยู่อ่ะ เนี่ย ทำทุกวิถีทาง อืมเขาไอในความเป็นมนุษย์เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะกลับมา แต่ในความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองเห็นเขาก็ภาวนาอ้อนวอนทุกสิ่งทุกอย่างทุกองค์ทุกเทพทุกอะไรอะไรเงี้ยที่จะกลับมานะครับผมเอาจริงๆเถอะเรายังรักเขาไหมไพ่เกิดขึ้นมาละไพ่พูดมาละเรายังต้องการเรายังรักเขาอยู่ไหมเรายัง ยังเอ่อเดินเรายังสามารถที่จะเดินเคียงคู่ไปกับเขาได้ไหมไพ่ถามนะจ๊ะแต่ไพ่บอกว่าอืม จริงๆอ่ะ มันสามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้แต่ตัวท่านณเวลาเนี้ยท่านมีสเปคแล้วท่านมีเงื่อนไขแล้วนะว่าจะอะไรแบบไหน กับตัวเขา เนี่ยนี่คือตัวท่านแล้วนะ ท่านจะเอาไหมแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านท่านก็อยากได้นะ อยากกลับมาเหมือนเดิม แต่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 เอาตัวท่านที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนะ จากไพ่นะแล้วท่านก็ไปประมวลประเมินตัวตนตัวเองกันอีกทีหนึ่งท่านต้องการมาก ท่านยัง รักเหนียวแน่นยังคงเป็นคนเดียวคนแรก ประมาณนั้นนะคือเป็นคนเดียวเป็นคนแรกเป็นคนที่หนึ่งหรืออะไรไม่รู้ที่มันประทับอกประทับใจในตัวในตัวเขาที่มีสองคนท่านเป็นคนรู้สึกต่อกันอะไรประมาณนี้ ท่านต้องการท่านโหยหาท่านท่านรอคอยเขาอยู่ เออแต่ทีเนี้ยก็ในความเป็นจริงอะนะก็แล้วแต่ว่าท่านจะ ตัดสินใจยังไง อะไรแบบไหนสุดแท้แต่ท่านแต่ในเนื้อไพ่บอกว่า ท่านก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะยินดีต้อนรับเข้าสู่อ้อมอกอ้อมกอดของท่านนะครับแต่ณเวลานี้ ตัวเขาแย่มาก โอ้ย กองนี้ก็ไม่ต่างจากกองที่หนึ่งคือท่านต้องการมาก เขาก็ต้องการมาก ตัวท่านและตัวเขายังรอยังต้องการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมยังไงยังไงบริบทเขาเป็นยังไงดูซิ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไปเจอโลกใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังกลับมา คืนกลับมา ตอนนี้เขาก็ยังมี เหมือนคิดได้แล้วล่ะเพราะอยากจะ เหมือนคิดได้แล้วแหละว่าพลาดอะไรไป ต้องการกลับมา ที่ส่วนอ่านไพ่เป็นแบบนี้นะ ต้องการกลับมาแล้วเขาก็มีวิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะให้ท่านต้อนรับเขากลับไปอย่าง เนียนๆน่ะ อืมนะฮะเขาก็ เขาก็มีวิธีการที่จะให้ท่านยอมรับเขาน่ะ เนาะ น่ะ จริงๆเขามีวิธีการที่จะทำให้ท่านน่ะยอมรับเขาอีกครั้งหนึ่ง เอ่อด้วยความเป็นเกียรติเป็นสีเป็นเกียรติยศเป็นสีสันหรืออะไรชีวิตของเขาก็ไม่รู้ว่าแพ้ไม่เป็นน่ะคนคนนี้ เสียหน้า ไม่ได้เสียชั้นเชิงไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งคือจริงๆเขาก็มีคนผิดนะที่เขาเทเราอะเนาะแต่บริบทนี้ก็คือเขาไปแล้วเขาพลาดอะเขาไปแล้วเขาแบบไปไปไม่รอดอะก็เลยอยากจะกลับมาทีนี้การที่จะกลับมามันมีชั้นเชิงแล้วเว้ยชี้เอาซิชั้นเชิงแล้วเว้ย คือตอนไปก็ไปอย่างหงส์อะกลับมาก็ต้องกลับมาอย่างอะไรที่มันสักอย่างนึงไม่ใช่อย่างหมาไม่ใช่อย่างแบบกระจอกกระจอกอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเขาคิดอย่างนั้นเลยนะ นี่ตอนไปเขาทำให้เราคอตกคออ่อนแต่อีตอนจะกลับมานี่แบบ นะ มันมีศักดิ์ศรีมันมีเกียรติยศมันมี เอ่อเหล็กแหลมแทงคออยู่ให้เชิดเชิดเชิดอะไรประมาณอย่างนั้นคือเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปไม่รอดแล้วเขาก็อยากจะกลับมา ไปแล้วนะ ไปไม่รอดไม่รอดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนาะ ด้วยความเป็นอยู่ด้วยเศรษฐกิจหรือเขาเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขาเถอะคือเขาไม่รอด คือเขาก็ไม่รอดเขาต้องการเขาก็อยากจะกลับมาแต่สถานะของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ support เขาได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่พูดถึงเนาะเราจะพูดถึงว่าเขาต้องการจะกลับมาแต่กลับมาแบบมีชั้นเชิง มีลีลา อืมเอาพูดตามตรงก็ได้ไพ่เปิดมาแล้ว เข้าไปไม่รอดเพราะว่าไม่มีคน support เขาต้องการกลับมาแน่ เขาไม่มีใคร support เขาไม่มีคน support จะ support เรื่องอะไรก็แล้วแต่อ่ะจากเนี้ยคือจะ support อะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้เราไม่สนใจ แต่ตอนนี้คือเขาไม่มีคน support เขาหมดแล้ว หมดหนทางหมดแรงหมดสายป่านหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละมีปัญหาเรื่องการ support ไม่มีคน support นะเขาว่าถ้าอยู่กับเรา เรายังช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ถ้าเขาอยู่กับเราเรายังมีช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง เนี่ยคือเรายังปันหรือยังแบ่ง เรายังจัดสรรให้เขาบ้างนะครับผมแต่ถ้าหนักเอาไหม อืม คือท่านเอางี้ท่านจะปากแข็งเหมือนภูหินภูเขา ปากแข็งเหมือนเหล็กอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะมันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันละ ดูท่าแล้วอะ คือมันก็เป็นอย่างนี้ละจ้ะ ไปแล้วมาไปแล้วมาไปแล้วมา แล้วมันก็เป็นเหมือน ไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำว่าอะไรอะ คือผู้ใหญ่อาจจะแบบหมั่นไส้ท่านก็จริง ไปแล้วเลิกแล้วเขาก็ดีใจแต่ท่านก็ยังไปดึงเขากลับมาหรือไอ้ผู้หรือไอ้คนคนนั้นก็ยังวอนวอนเล้าหรือกลับมาหาท่าน ทำให้ผู้ใหญ่เขาไม่พอใจอีกคือมันก็สลับกันไปอย่างนี้แหละก็เลยก็เลยณไพ่ณตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาหมดเงินทางนู้นก็มาทางนี้ แล้วพอเจอคนที่ว่าจะเปย์หรือว่าคนที่จะมีกำลัง support ดีๆเอาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยพอทางนู้นเขาไม่ support ก็กลับมาหาท่านอะไรอย่างเงี้ย อืมจริงเนาะ จะเอาเหรอจะอยู่กันได้ไหม กลายเป็นว่าไพ่บอกว่าอยู่กันได้อยู่กันรอดถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ย อืมเขาก็เป็นของเขาคนที่เทเราอ่ะ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้นะไพ่พูดมาเนาะมัน คือเขาเป็นของเขาแบบนี้แหละแต่เรารับได้ไหมล่ะแต่จริงๆอ่ะดูจาก เอ่อไพ่ท่านบอกมาก็คือเขา เขาใช้เงินเปลืองเขาใช้เงินเปลือง เออเขาใช้เงินเปลืองอ่ะหาแต่คน support อ่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรน่ะ หาแต่คน support ดูจากภาพนะครับผมอืมก็ได้กลับก็ได้กลับมา ว่ากันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ แต่อย่างบอก เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ ความสะดวกสบายความพร้อม ความอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเป็นคนจ่ายให้เขาได้ท่าน support เขาเขาก็เลยอืมกลับมาเหมือนเดิมประมาณนี้ ก็มันเป็นลักษณะเหมือน เอานะ หนึ่งนะ คู่เวรคู่กรรมสอง มันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละมันก็มีการจุนเจือกันบ้างมันก็ต้องมีการ ส่วนใหญ่ท่าน support เขาก็จริงแต่บางทีเขาอ่ะท่านอ่ะก็ให้เขาทำงานให้ท่านก็ไม่ใช่ว่าเอ่อ spoil ซะหมดซะทุกอย่างแต่ท่านก็คือดูจากไพ่ก็คือ สายเปย์แต่ไม่ได้เปย์แบบ ไม่ลืมหูไม่ลืมตาไม่ใช่ มันมีสาเหตุของการเปย์แล้วก็มันมีสาเหตุของการว่าจ้างหรือการทำงาน อืมมันเป็นแลกเปลี่ยนกัน benefit กันนิดหน่อยแต่ท่านเปย์หนักไปนิดนึงอ่าพูดอย่างนี้อ่า นะครับผม แล้วการกลับมาที่เขาโหยหาหรืออะไรเงี้ยก็อย่างว่าแหละถึงเวลาก็เลยถึงบอกว่าท่านสายเปย์ท่านเป็นตัว support เขาซะเป็นส่วนใหญ่แล้วคนที่เอ่อที่เทท่านอ่ะก็คือเป็นคนที่ อืมใช้เงินเก่งใช้เงินใช้เงินหนักหนักเรื่องเขามีเงิน ต้องมีเงิน ไม่ไม่ ไม่ขาดมือแต่ทีนี้ พอ พอไปเจอคนที่มันคิดว่ามีสถานะสูงใหญ่หนักกว่าท่านก็ไป แต่พอไปแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขาก็กลับมา เห็นไหม มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขาก็กลับมา นั่นแหละท่านก็เอาเป็นว่าเราเปิดไพ่กันสองกองนี้นะครับผมแล้วก็เอาแค่สองกองนี่แหละแต่สามกองสี่กองมันก็วุ่นวือไปกันใหญ่ฉะนั้น ดูแล้วจากสองกองนี้นะครับผมท่านก็ตัดสินใจกันมาแล้วกองที่หนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกองนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสรุปจากกองนี้แล้วก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะว่าเราจะ manage คนคนนี้แบบไหนยังไงเพราะ มีความ คิดว่า ท่านคือคนที่ถือไพ่เหนือกว่าเขานะครับ